มีรายงานข่าวจากลาวไชน่าเรลเวย์คัมพานีลิมิเต็ดผู้บริหารรถไฟลาวจีนว่าเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมในเมืองไซแขวงอุดมไซสายเคเบิลระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตรของรถไฟลาวจีนถูกตัดขาด แปด จุดซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วหากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกก็จะส่งผลต่อการทำงานของรถไฟการขับขี่อย่างปลอดภัยและความปลอดภัยของทุกคนจึงขอเรียกร้องให้ทุกคนร่วมกันช่วยเหลือหากพบคนตัดขโมยหรือทำลายทางรถไฟโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่โดยเร็วที่สุด โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทมส์รายงานว่าชายคนหนึ่งเสียชีวิตหลังจากถูกไฟฟ้าดูดขณะตัดสายเคเบิลที่เมืองนาทรายทองของรถไฟลาวจีนในนครหลวงเวียงจันทร์แต่ถูกไฟฟ้าดูดดับคาที่เชื่อกันว่าชายคนนี้พยายามจะขโมยสายไฟฟ้าเหตุเกิดที่เมืองนาทรายทองนครหลวงเวียงจันทร์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สันนิษฐานว่าขโมยเพื่อนำทองแดงไปขายพร้อมระบุว่าชายคนนี้มีบาดแผลจากไฟฟ้าไหม้ที่เท้าและขาและสันนิษฐานว่าเสียชีวิตทันที สำหรับเป็นเรื่องอันตรายสุดๆสำหรับการขโมยตัดสายสัญญาณสื่อสารหรือสายเคเบิลของรถไฟซึ่งนอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้มงวดระบบความปลอดภัยแล้วต้องกำหนดโทษสถานหนักทั้งผู้ขโมยและผู้รับซื้อด้วยนอกจากฐานลักขโมยแล้วต้องเพิ่มฐานก่อวินาศกรรมไปด้วย และประการสำคัญประชาชนในชุมชนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการช่วยการสอดส่องดูแลเพื่อความปลอดภัยของทุกคนและรักษาทรัพย์สินส่วนรวมด้วยครับ